ครับพอดีผมพูดช้าอยู่ ก็จะหาวิธียังไงจะพูดให้เร็วครับ คือจะเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะครับ อุบัติเหตุ ที่ มองไม่เห็น คือไม่ได้ตั้งใจครับ คือสอนคนอื่นได้ แต่พอเกิดกับตัวเองนี่นึกขึ้นได้ว่า เนี่ยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ เพราะเรา สะเพร่า เกิดความสะเพร่าในงานนะครับ ตอนนั้นไป ทำงานอยู่ที่บริษัทกาญจนดิษฐ์น้ำมันปาล์ม เริ่มใหม่ๆเลย คือไปเริ่มเดินเครื่องจักรให้เขา เพราะว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ นิดหน่อย คือผ่าน โรงงาน ผลิตน้ำมันปาล์มมา 4-5 ปีแล้วครับ ไปถึงก็เริ่มเทสเครื่องเดินเครื่องทดลองกับเจ้าของบริษัท วันที่เกิดอุบัติเหตุ ไปเก็บตัวอย่างครับ ตัวอย่างเพื่อเอาไปเข้าห้องแลบ เพื่อจะไปพิสูจน์ว่า มันลอดไปเท่าไหร่ คือการสูญเสียอัตราการสูญเสียของ ไปเก็บตัวอย่างใต้พัดลม แต่ไม่มีเครื่องมือ ในการ ไปเก็บตัวอย่างเลยใช้มือ เจ้านายยืนอยู่ข้างบน คือมีบันไดอยู่3ขั้นนะครับ บันได3ขั้น ผมเองยืนอยู่ข้างล่าง เจ้านายยืนอยู่ข้างบน เก็บตัวอย่างนะ เจ้านาย ล้วงมือลงไปเก็บด้านล่าง แต่ผมมันอยู่ข้างล่าง ส่งมือขึ้นข้างบน พอกำปุ๊บ เครื่องจักรเป็นตัว airlock นะครับ คือมันหมุนช้าๆแต่มันคม กำตัวอย่างปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย มือหายไปเลย โดยไม่รู้ตัวนะครับ พัดลมเป่าออกไปหาไปข้างนอกหายไป ตกใจอะตกใจบอกเจ้านายว่า มือขาดแล้ว เจ้านายก็เอามือมากำที่มือผม ก็พยายาม สงบสติอารมณ์คือไม่เนี่ยสั่นเลยครับ <laughs> คือพยายามสงบสติอารมณ์ ทำใจให้สบาย เดินลงมา เพื่อนลูกน้องเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาคิดว่าเจ้านาย โดนเกิดอุบัติเหตุ ผมก็เดินบอกไม่มีอะไร ก็เจ้านายพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล เมื่อถึงโรงพยาบาล ทาง เจ้านายก็โทรมาบอกว่าให้ไปหานิ้วมาให้ด้วย เผื่อจะต่อได้ ตกลงต่อไม่ได้เนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ
คุณพูดได้ดีนะ ไม่พูดไม่ช้าหรอก คุณพูดจังหวะกำลังดีเลยคนฟังได้ชัดถ้อยชัดคำ นะการใช้เครื่องมือประกอบอะไรก็ดีแล้วก็มีตัวอย่างจากตัวเองนี่ใช้ได้ ถ้าใช่ผมตำหนิก็ตำหนิเรื่องเดียว ยาว คือมันควรจะสั้นได้กว่านี้ นะ พูดซ้ำในเรื่องเก่าอะไรเช่น loss สูญเสียมันใช้คำว่าสูญเสียอันเดียวก็จะทุ่นเวลาไปอีกนะเพราะนั้นอย่างเจ้านายยืนข้างบนเราอยู่ข้างล่างมันไม่ต้องย้อนไปอีกทีว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างคือประโยค ของคุณมันไปซ้ำๆกันไป แต่ว่าถ้าพูดถึงจังหวะการพูดท่าทางดีนะคุณเป็นคนที่พูดได้ดีทีเดียว และยิ่งถ้ามีตัวอย่างกับตัวได้นี่เราจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขาดมากับมือ นะใช่ไหมครับ